ครับผมเช้านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆที่ไป จับปลามานะครับ ครึ่งหนึ่งของบ่อนะครับ แล้วก็เอามาลงไว้ในบ่อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหอยปังนะครับ เพราะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยปังย้ายออกไปไว้กับปลาหมอแล้วบ่อนี้ก็เลยว่างนะครับ มีปูอยู่ 4-5 ตัวนะครับ ก็เลยเอาปลาดุกมาปล่อยลงพักไว้ก่อนนะครับ เมื่อคืนนะครับ นี่วันนี้เราจะจับไปขายแล้วนะครับ เตรียมอุปกรณ์ การชั่งออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการสูบน้ำออกนะครับ แล้วก็จะจับปลาไปขายนะครับ เพื่อนๆนี่แหละในบ่อที่ว่ามีปูอยู่นะครับ ก็มีอยู่ 4-5 ตัวนี่แหละ นะครับ ส่วนหนึ่งก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนปูที่ตายเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่ตายน่าจะเกิดจากอะไรนะครับ เพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็สูบน้ำออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาปลาไปขายนะครับ เพื่อนๆนี่อยู่มุมก็มีปูนะครับ เพื่อนๆไม่ได้ซูมนะครับ พอดีมือเปียกนะครับ เพราะว่าเนี่ย ต้องตักปลาด้วยสูบน้ำออกด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ปลาที่เอามาก็ราวๆ10 กิโล15 กิโลนะครับเพื่อนๆ ก็จะเอาไปขายประมาณนี้ไปทดลองขายทดลอง เทสตลาดดูนะครับ ไปดูตลาดกันก่อนนะครับ ว่าเราจะขายได้ไหมจะขายโลละเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเพราะว่า ช่วงนี้การแข่งขันของตลาดก็สูงนะครับเพื่อนๆ นะครับ ในขณะที่ อาหารปลาขึ้นสอบละ20 บาท 20-30 บาทนะครับเพื่อนๆแต่ราคาปลาดุกนะครับ กลับลดลงมาเหลืออยู่ที่70 บาทนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่าส่งอยู่65นะครับ ขาย70 75อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบอกไม้ไผ่เอาไว้ให้ปูอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ไม่รู้จะอยู่ได้ กี่วันนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่แหละยามเช้าเราก็มาจับปลานะครับ เตรียมที่จะไปขายแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นปลาที่เอามาลงไว้เมื่อคืนนั่นแหละนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเอา ไปจับปลามา2กระมังนะครับ ไปขายตอนเย็นขายไม่หมดนะครับ เพื่อนๆก็เลยเอามาลงไว้ในบ่อนี้แหละนะครับ นี่ก็คือตัวปลาอายุ 6 สัปดาห์นะครับ ปลา 6 สัปดาห์หรือว่าปลา 1 เดือนครึ่งนะครับ ที่เราเลี้ยงมานะครับ แต่ว่าปลาของผมมันจะโตเร็วสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตัวปลาที่ได้มาก็ขนาดเท่านิ้วโป้งแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ว่าง่ายๆว่าเขาเลี้ยงมาให้เรา 15 วันแล้ว นะครับ เราก็ มาทำการเลี้ยงต่อนะครับเพื่อนๆนะครับ ปลาที่เราเลี้ยง 15 วันก็จะ ตัวจะโตประมาณนี้แหละ เท่านิ้วโป้งเท่านิ้วมือเรานะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวเราลองมาชั่งดูก่อนนะครับ ตัวปลา นะครับ ก็นะครับ ขีดกว่าๆนั่นแหละนะครับตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ารวมน้ำหนักของถาดที่ใส่ด้วยนะครับเพื่อนๆน่าจะหนักขีดนิดๆนะครับสำหรับตัวปลาขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับปลา ราวๆเอาไม่ใช่ราวๆละ6 สัปดาห์ละครับเพื่อนๆนะครับ คือรอบนี้ก็คือจะเอาออกให้หมดจากบ่อนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ ต้องเอาออกไปขายก่อนนะครับแต่ว่าเพื่อนๆสังเกตไหมจากคลิปก่อนนะครับเพื่อนๆที่ไปจับมานะครับปลาเป็นสีเหลืองถูกต้องไหมเพื่อนๆนะครับปลาเป็นสีเหลืองนะครับ แต่เมื่อกี้ชั่งอยู่เพื่อนๆเห็นเป็นสีดำใช่ไหม นะครับ อันนี้มีผลต่อการขายนะครับปลาสีเหลืองกับปลาสีดำนะครับเพื่อนๆปลาสีเหลืองจะขายออกง่ายกว่านะครับเพื่อนๆนะครับดูแล้วมันน่ากินน่ารับประทานนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าปลาสีดำมันก็ดูไม่ดีสักเท่าไหร่ นะครับแต่ก็ขายได้เหมือนกันนะครับ ปลาที่เป็นสีดำนะครับ ว่าง่ายๆผมพูดตรงๆก็คือในบ่อผมอ่ะ พื้นบ่อมันดำ พื้นบ่อดำปลาก็จะเป็นสีดำนะครับเพื่อนๆแต่ถ้า น้ำสีไหนนะครับปลาก็จะเป็นสีนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกรอบนึงนะครับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับอยากให้ปลาเป็นสีเหลืองเราต้องทำยังไงนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่จะเลี้ยงปลาในบ่อนะครับ เดี๋ยวมีคำแนะนำขอตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันคลิปนี้นะครับ เรามาสูบปลาจับปลาไปขายกันก่อนนะครับเพื่อนๆปลา2กระมังนะครับที่เอามาที่เหลือจากการขายเมื่อวานนะครับ เราก็จะเอามาขังไว้ในบ่อนี้ก่อนพักไว้นะครับ หลังจากที่พักไว้1คืนเช้านี้เราก็จะจับไปขายนะครับเพื่อนๆก็ตัวก็จะประมาณนี้นะครับ เอาเท่าที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะครับ ปลาดุกนะครับอายุ6 สัปดาห์หรือว่าเดือนครึ่งนะครับเพื่อนๆเดือนครึ่งเดือนครึ่งพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ตัวก็จะโตประมาณนี้แหละอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็มีหลายไซส์นะครับแต่ว่าขนาดก็ใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนๆก็ใกล้เคียงกัน นะครับ เราจะพยายามคัดปลาออกนะครับให้เป็น2ส่วนนะครับส่วนตัวที่โตนะครับ กับตัวที่ขนาดรองลงมานะครับทำเป็น2กระมังเวลาไปขายนะครับตัวตักแถม นะครับบางทีตักตัวใหญ่ทั้งหมดน้ำหนักมันเกินนะครับต้องเอาตัวใหญ่ออก1ตัวเอาตัวเล็กเข้าไปแทน ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนั่นก็คือเทคนิคการขายนะครับ เวลาชั่งน้ำหนักเกิน1กิโลก็อย่าให้เกินเยอะนะครับถ้าเกินเยอะเราก็ขาดทุน นะครับเพื่อนๆอันนี้คนขายก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับในการตักขายนะครับต้องดูปลาให้ออกนะครับว่า ปลากี่ตัวนะครับจะได้1กิโลนะครับต้องอ่านปลาให้ออกปลาตัวขนาดนี้จะหนักประมาณกี่ขีด นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับแต่พ่อค้าแม่ค้ารู้อยู่แล้วนะครับถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายปูขายปลานะครับมองดูก็รู้น้ำหนักนะครับ แต่เราไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้านะครับ เราก็เลี้ยงเสริมๆไปนะครับเป็นอาชีพเสริมไป นะครับโดยปกติเราก็ซ่อมรถอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆงานปกติก็คืองานซ่อมรถ มอไซค์เรานี่แหละนะครับถ้าใครสนใจเกี่ยวกับ งานซ่อมรถก็เอาเข้าไปติดตามกันได้ที่YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆก็เป็นอาชีพหลักนะครับอันนี้ก็เป็นอาชีพรองเสริมๆไป นะครับเพื่อนๆ ครับบางครั้งบางทีไม่มีงานมันช่วงนี้ยุคโควิดนะครับไม่มีงานมันก็เครียดนะครับก็ต้องหาอะไรทำไปพลางๆก่อนนะครับ และแล้วนะครับหลังจากที่ไปขายปลากลับมาก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเหลืออยู่ประมาณเท่าที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับเหลืออยู่ประมาณไม่ถึง 3-4 กิโลหรอกประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเต็มที่5กิโลอ่ะนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นบ่อนะครับที่เพิ่งสร้างขึ้นมานะครับเพื่อรองรับนี่แหละนะครับเพื่อนๆเพื่อรองรับ เอาไว้พักปลานะครับเพื่อให้ปลาไม่มีกลิ่นคาวก่อนที่จะนำไปขายนะครับ จุดประสงค์เป้าหมายก็คือเอาปลามาพักในบ่อนี้สักคืนถึง2คืนแล้วค่อยเอาไปขายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกิดมีคนมาซื้ออยู่ที่บ้านนะครับเราก็สามารถเลือกตัวตักได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นการพักปลาให้ปลาคายกลิ่นคาวออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านใดที่จะทำการค้าปลาขายปลานะครับ วิธีป้องกันนะครับหรือว่าวิธีทำให้ปลาไม่มีกลิ่นคาวหรือว่ากลิ่นคาวลดน้อยลงก็คือต้องเอามาพักในน้ำที่ใสสะอาดก่อน สักคืนถึง2คืนค่อยเอาไปขายนะครับหรือว่าถ้าเอาไปขายก็ต้องบอกลูกค้าก่อนว่าให้เอาปลาไปพักไว้ก่อนสักคืนถึง2คืนก่อนเอาไปทำกินนะครับเพื่อนๆนะครับปลาจะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวสาเหตุของปลามีกลิ่นคาวก็จะทำเป็นคลิปสรุปรวบยอดมาให้เพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็นะครับเป็นการจับปลาไปขายแล้วก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้นะครับได้รับทราบกันว่าเลี้ยงปลาไปถึงไหนแล้วนะครับทำบ่อนะครับบ่อที่ทำขึ้นมาทำมาเพื่ออะไรนะครับที่ว่า ทำบ่อตั้งพื้นมีท่อระบายน้ำทิ้งนะครับนี่แหละนะครับจุดประสงค์เหตุผลนะครับก็คือทำมาเพื่อที่จะพักปลาก่อนเอาไปขายนะครับเพื่อนๆหรือว่าขายไม่หมดเอามาพักไว้ตรงนี้ นะครับ เราจะได้มองเห็นตัวปลาด้วยนะครับถ้าบ่อใสๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆมองดูแล้วมันก็สุขใจนะ นะครับเป็นตะเบิงได้พี่น้องนะครับปลาลอยไปลอยมาอยู่จังสีพี่น้องนะครับ มันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับในส่วนของ บ่อที่เอาปลาออกไปทั้งหมดแล้วนะครับก็จะล้างทำความสะอาดนะครับบ่อนี้ก็คงไม่เลี้ยงหอยแล้วนะครับเพื่อนๆไม่เลี้ยงหอยแล้วนะครับจะเป็น เลี้ยงอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาติดตามกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆ นะครับบ่อนี้ดินเสียครับเอาน้ำใส่ ไม่เกิน2วันพื้นก็ดำเหมือนเดิมครับทั้งที่ไม่มีพืชใดๆนะครับ สรุปได้ว่าดินนะครับดินที่เราเอามามันคล้ายๆกับว่าตอนไปเอาดินโคลนมานะครับเพื่อนๆมีซากพืชซากอะไรปะปนมาเยอะนะครับมีรากหญ้าปะปนมาเยอะนะครับเพราะว่าไปมุดเอาในลำห้วยนะครับเพื่อนๆ นะครับก็เลยอาจจะเป็นการสะสมของ ตะกอนพวกนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็คือไม่สามารถเลี้ยงสัตว์ที่เป็นปกติได้แล้วแหละนะครับเพื่อนๆเพราะว่าดินเสียดินเป็นเขาเรียกว่ามันมีก๊าซนะครับมันมีก๊าซ นะครับก๊าซมีเทนก๊าซไข่เน่าอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ ก็เลยต้อง ทำการ เปลี่ยนถ่ายน้ำอยู่บ่อยๆนะครับมันสิ้นเปลืองน้ำนะครับก็เลยจะพิจารณาเอา บ่อไปทำอย่างอื่นนะครับเพื่อนๆเอายังไงก็ ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ว่าบ่อนี้ผมจะเอาไปทำอะไรนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ